สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นอนุบาล3ทุกคน ครูหนู ครูอุ ครูอาย มาแล้วค่ะ สัปดาห์นี้ เรามาเรียนเรื่อง ผักและผลไม้กันนะคะ ผักคือพืชที่มนุษย์นำส่วนใดส่วนหนึ่งของพืช เช่น ผล ใบ ราก ดอก หรือลำต้นมาประกอบอาหาร ส่วนผลไม้ก็คือผลที่เกิดจากการขยายพันธุ์ของพืชบางชนิด ซึ่งมนุษย์นำมารับประทานได้ เช่น ส้ม แอปเปิ้ล กล้วย ทุเรียน รวมถึงมะเขือเทศด้วยนะคะ ผักและผลไม้มีด้วยกันหลายชนิด มีรูปทรงต่างๆ คือทรงกลม ทรงรี ทรงกระบอก ผักและผลไม้บางชนิดมีผิวเรียบ เช่น มะม่วง แตงกวา บางชนิดมีผิวขรุขระ เช่น มะระ ทุเรียน ส้ม อีกทั้งยังมีเนื้อบางและหนาต่างกัน ผลไม้เนื้อบาง ได้แก่เงาะ มะปราง ชมพู่ ผลไม้เนื้อหนา ได้แก่แตงโม แก้วมังกร มะม่วง และมะละกอค่ะ ก่อนรับประทานผักและผลไม้ เด็กๆควรสังเกตสี ควรมีสีสด สะอาด ไม่มีรอยช้ำหรือจุดดำ ก่อนรับประทาน นำมาแช่น้ำสะอาดหลายๆ ครั้ง น้ำเกลือหรือน้ำด่างทับทิมก็ได้ค่ะ ต่อไปเรามาดูคำศัพท์ของผักและผลไม้ชนิดต่างๆกันนะคะเด็กๆ หัวหอมใหญ่ ภาษาอังกฤษ onion ภาษาจีน หยางชง หัวหอมใหญ่ เป็นผักที่มีหัว มีหลายขนาด เนื้อเป็นวงซ้อนกันเป็นชั้น ในการเลือกควรเลือกหัวที่แน่นมีน้ำหนัก แครอท ภาษาอังกฤษ แครอท ภาษาจีน หัวหลัวปอ แครอท เป็นผักที่มีหัวสีส้ม เนื้อแน่น ควรเลือกลักษณะตรง ผิวเปลือกไม่เหี่ยว หัวสด ขั้วเขียว เนื้อละเอียด แน่นไม่มีเสี้ยน ฟักทอง ภาษาอังกฤษ pumpkin ภาษาจีน หนานกัว ฟักทองมีหลากหลายพันธุ์ หลายสี บางชนิดมีสีส้ม บางชนิดมีสีเหลือง ฟักทองแก่ รูปร่างจะทรงกลม ค่อนข้างแบน ผิวเปลือกมีสีเข้มและขรุขระ หัวจุกของฟักมีร่องลึกตามรอยบุ๋ม ภายในฟักมีเนื้อแน่น ควรมีน้ำหนักไม่เกิน 3-5 กิโลกรัม ส้ม ภาษาอังกฤษ orange ภาษาจีน เฉิงจื่อ วิธีการเลือกส้มเขียวหวานให้ได้ผลที่แสนหวานและสดอร่อย จะต้องเลือกผิวเปลือกที่ขรุขระ มีเส้นสีน้ำตาลตามเปลือกส้ม จำไว้นะคะเด็กๆ เราไม่ควรเลือกส้มผิวมันวาวเขียวจัด เพราะรสชาติของส้มมันจะเปรี้ยวมากเลยค่ะ แตงโม ภาษาอังกฤษ watermelon ภาษาจีน ซีกัว แตงโม เด็กๆลองใช้นิ้วเคาะ หรือดีดบริเวณเปลือกแตงโมกลางลูกดูนะคะ ถ้าแตงโมสุกกำลังรับประทานจะมีเสียงแน่น แสดงว่ามีน้ำหนักมาก รสชาติหวาน และอย่าลืมสังเกตดูลูกที่สีสวย ไม่ช้ำด้วยนะคะ ผักและผลไม้บางชนิดเรารับประทานสดได้ เช่น มะเขือ ถั่วพู แตงกวา มะระ ถั่วฝักยาว ส่วนผลไม้ที่สามารถนำไปแปรรูปเป็นอาหารและเครื่องดื่มได้ เช่น แอปเปิ้ล สับปะรด ฝรั่ง และตระกูลเบอร์รี่ รสชาติของแต่ละชนิดก็จะต่างกันออกไป มีทั้งเปรี้ยว หวาน แล้วก็จืดนะคะ ประโยชน์ของผักและผลไม้ ขึ้นชื่อว่าผักและผลไม้มีประโยชน์มากมายนะคะ เป็นแหล่งสะสมของวิตามินและแร่ธาตุชนิดต่างๆ มีคุณสมบัติเป็นแหล่งใยอาหาร ซึ่งจะเป็นสารที่ช่วยลดการดูดซึมของคอเลสเตอรอลและไขมัน ช่วยในระบบการย่อย รวมถึงการขับถ่ายให้ทำงานได้ดีอีกด้วย ถ้าเด็กๆคนไหน ไม่อยากท้องผูกแล้วก็รีบรับประทานผักและผลไม้กันเยอะๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ